หนังสือพิมพ์ของวันที่ 6 เมษายนนะครับ Acer Windows นะครับผม สมัยไหนวะ น่าจะ10 ปีได้ยัง น่าจะ10 ปี 10 ปีได้แล้วครับ เดี๋ยวต้องหาที่วางนะครับ ไม่มีที่วาง ตรงนี้เต็มไปหมดนะครับ หมูทดลอง กะจะสตาร์ทเล่นหุ้นดูครับผม ทดลองครับ <laughs> แต่ไม่ใช่ว่า 2-3 วันนี้นะครับ อันดับแรกเลยผมต้องเช็คนะครับ เช็คก่อน ว่ามีหุ้นอะไรบ้างนะครับผม เอา นี่หน้านี้หน้านี้หน้านี้หน้าสดเนี่ยนะครับ แล้วก็คือใช้ Mac มันจะดูพวกกราฟเกิร์ฟเนี่ยไม่ถนัดนะครับ มันจะไม่เร็ว แต่ว่าน่าจะเร็วกว่าไอ้พวก Windows XP ของผมนะ ผมก็เลยต้องเอา ขุดโน้ตบุ๊กสมัยก่อนโคตรหนักเลยนะครับ เอามาเพื่อที่จะมาดูหุ้นนะครับผม แต่ว่าตอนนี้มีปัญหาก็คือไม่รู้จะวางที่ไหน น่าจะตรงนี้ละมั้งแถวแถวเนี้ย แถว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 ตรงเนี้ยรกๆเนี่ย เดี๋ยวต้องเก็บตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วค่อยมาดูใหม่อ้อ เย่ เฮ้ย วางได้แล้วนะครับ แต่มัน <laughs> มีปัญหาจอนิดนึงนะครับ มันจะดูยากหน่อยนึง แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือว่า ปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราหาปลั๊กไอ้เจ้าตัวเนี้ยไม่เจอครับผมต้องไปหาใหม่นะครับผม เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วครับ เจอแล้วปลั๊กมัน แล้วกูจะเสียบตรงไหนวะเนี่ย ไม่มีช่องว่างเลย ท่านผู้ชมครับ เจอปัญหาอีกแล้วครับ ไม่รู้จะเสียบตรงไหนครับปลั๊กเต็มหมดเลยครับไอ้นี่ด้วย โอ้แม่เจ้า จะเสียบตรงไหนวะเนี่ย สรุปแล้วครับ conclusion นะครับ สรุปแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้ตกลงว่าไม่ใช่นะครับ ไม่มีปลั๊กที่จะเสียบนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะเอา Mac เนี่ยแหละครับ ใช้เอาไว้ใช้ก่อนนะครับผมเอาไว้ดูพวกรายละเอียดของหุ้นก่อนดีกว่า โอเค ตามนั้น ต้องเก็บครับ เก็บเข้าที่ครับ เซ็งเลยครับ วันนี้น่าจะจบแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับหมูทดลองครับวันนี้8 เมษายนนะครับเวลา ตอนนี้เวลาอีก15 นาที2 โมงเช้า คือ8 โมงเช้านั่นแหละโอ้ลืมโกนหนวด เดี๋ยวผมจะไปทำอาหารเช้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปแบงค์ครับเดี๋ยวไปโอนตังเพื่อที่จะเล่นหุ้นครับผม ลองครับได้มาแบงค์นะครับโอนตัง เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราโอนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับยอดเงินเท่าไหร่นะครับแล้วก็ confirm ก็สามารถที่จะซื้อขายหุ้นได้แล้วนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ขึ้นมาที่ BIG C ครับผมไปเดิน หาคุณแม่ก่อนครับ ก็เดี๋ยวผมกลับโอ้ไฟดับ แม่จ้า ไฟดับแวบไฟดับแวบ เดี๋ยวผมก็กลับไปก็ไหน ไป confirm ตังนะครับผม
BIG C สวัสดีครับ
โอเคครับเดี๋ยวไว้คุยกันครับผม
เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านครับทางห้างต้องกราบขออภัยท่านเนื่องจากระบบกระแสไฟฟ้านครหลวงขัดข้องซึ่งอาจทำให้ไฟฟ้าดับเป็นบางแห่งภายในห้างขณะนี้ทางห้างกำลังรอการตรวจสอบจากการไฟฟ้านครหลวงซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในไม่ช้านี้ทางห้างจะสามารถให้บริการท่านได้รับความสะดวกตามปกติครับ เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านครับ ทางห้างต้องกราบขออภัยท่านเนื่องจากระบบกระแสไฟฟ้านครหลวงขัดข้องซึ่งอาจทำให้ไฟฟ้าดับเป็นบางแห่งภายในห้าง ขณะนี้ทางห้างกำลังรอการตรวจสอบจากการไฟฟ้านครหลวงซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในไม่ช้าทางห้างจะสามารถให้บริการท่านได้รับความสะดวกตามปกติครับ BIG C ขอบคุณครับ
ข้าวเที่ยงวันนี้น่าจะเป็น KFC ข้าวเกรียบรวยเพื่อนเอ้ยไม่ใช่นะครับเป็นไก่ทอด KFC โอเคครับผมกลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมต้อง อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันไหนวะ นี่ไม่ใช่อันนี้ เดี๋ยวผมต้องแจ้งโอนนะครับผมอันนี้ เรียบร้อยแล้ว โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องแจ้ง ว่าผมโอน ถ้าดูใน Facebook นะครับ จะมีปุ่มสีแดงอยู่แถวๆนี้ครับ เขียนว่า subscribe นะครับ เล็กๆนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผมกดเพื่อที่จะมาติดตามผลงานของหมูทดลองนะครับ ถ้าดู YouTube อยู่นะครับ ก็จะมีปุ่มนะครับ ข้างๆไอคอนของหมูนะครับ หมูทดลองนะครับ ตรงนี้ครับ จะมีสีแดงๆนะครับ subscribe อยู่นะครับผม ถ้าสนใจก็ ช่วย follow ด้วยนะครับ